ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเข้าจับเยาวชนอายุ 16 ปี ซึ่งเป็นผู้สั่งการให้เพื่อนรุ่นพี่ใช้ Twitter ทวิตข้อความขายยาเสพติด รวมทั้งชักจูงเยาวชนให้เข้าร่วมกลุ่ม แต่การเปิดขายยาเสพติดทาง Twitter เพิ่งจะเริ่มเมื่อ 2 เดือนก่อนนะครับ มีผู้ติดตามหลายพันคน ก่อนถูกจับได้ก็ยังไปก่อคดีฆ่าผู้อื่นอีก1คดี ติดตามรายละเอียดในรายงานคุณสุมนาแจวเจริญวงศ์ครับ
เมื่อมีทวิตเตอร์ซื้อขายยาเสพติดผ่านทางโซเชียลได้สร้างความหวั่นวิตกให้กับสังคมและผู้ปกครองเป็นอย่างมากเพราะเข้าถึงได้ง่ายและชักชวนให้เยาวชนเข้าร่วมเครือข่ายแถมมีโปรโมชั่นช่วงเทศกาล เมื่อโพสต์เย้ยกฎหมายการสืบค้นหาตัวผู้โพสต์จึงเริ่มขึ้นโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้จับตัวให้ได้โดยเร็วตำรวจปราบปรามยาเสพติดจึงเริ่มต้นค้นหาผู้ทวิตเตอร์ข้อความแต่กลับพบว่าเป็นเพียงผู้ทำหน้าที่แทนหรือเป็นนอมินีให้กับตัวจริงอีกคนซึ่งเป็นผู้สั่งการอยู่เบื้องหลังทั้งคู่อาศัยอยู่ที่จังหวัดพังงาเมื่อได้ข้อมูลเบื้องต้นตำรวจจึงได้สะกดรอยดูพฤติกรรมภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นตัวจริงและนำมาเปรียบเทียบรูปพรรณสันฐานกับรูปถ่ายกระทั่งนำไปสู่ปฏิบัติการเข้าตรวจค้นบ้านนายมูฮัมหมัดซอบลีอายุ 20 ปีที่บ้านชุมชนเขาปีหลายอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา โดยนายมูฮัมหมัดรับเป็นเพียงผู้ทำแทนเจ้าของทวิตเตอร์ขายยาตัวจริงทั้งเป็นผู้เปิดบัญชีรับโอนให้กับตัวจริงที่ใช้ชื่อว่าขายยาตัวใหญ่ ตำรวจจึงนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านพักและน่าตกใจว่าเจ้าของฉายาขายยาตัวใหญ่ผู้อยู่เบื้องหลังเป็นเยาวชนอายุเพียง 16 ปีเริ่มทวิตมาตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมามีผู้ติดตามกว่า 3,000 คน
แล้วมีคนโอนเงินมาเยอะไหม
ก็ล่าสุดเจ้าหนึ่งครับ900
แล้ว ไม่ใช่ล่าสุดดิก่อนหน้านั้นนะ
ก่อนหน้านั้นประมาณห้าเจ้าครับ
เอาเรื่องจริงมันเช็คได้แล้วทำไมทวิตเตอร์นี่ของใครอ่ะแต่คน
เซนเตอร์เป็นของผมครับ
โดยเยาวชนอายุ 16 ปีรายนี้ตั้งตนเป็นหัวหน้าเครือข่ายชักชวนเยาวชนในชุมชนเข้าร่วมกลุ่มจนเป็นที่หวั่นเกรงของชาวชุมชนเป็นอย่างมากอีกทั้งก่อนถูกจับเพียง1คืนยังไปก่อคดีฆ่าผู้อื่นมาด้วย
ยังมีคดีที่ทราบข่าวว่าหัวโจกเนี่ยเด็กอายุ16เนี่ยไปก่อคดีหนึ่งทำร้ายร่างกายจน เสียชีวิตเนี่ยนะฮะกำลังประสานงานกับตำรวจ ภูธรภูเก็ตอยู่ครับตอนนี้มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวแล้วก็อย่างนี้มานานละแล้วก็ไม่มีพ่อแม่นะฮะแล้วก็อยู่จนเป็นโจขาใหญ่เนี่ยขนาดเด็กยังสั่งผู้ใหญ่ได้อะ มันก้าวร้าวแล้วก็มีคงมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับกำลังดูอยู่นะฮะ
ตำรวจได้ควบคุมตัวนายมูฮัมหมัดมาสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดโดยยอมรับว่าเป็นผู้โพสต์ขายแทนเยาวชนอายุ 16 ปี เมื่อมีผู้โอนเงินเข้ามาก็ส่งยาเสพติดให้บ้างไม่ส่งบ้างและเปลี่ยนชื่อโพสต์และปิดบัญชีและเปิดบัญชีใหม่ไปเรื่อยๆ
ทวิตอะครับ เป็นสองบัญชี
มันแสดงเขาก็มีหลายคน นอกจากคุณมีตัวละครมากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีอีกหลายคน
ผมแค่สองคนเขานะครับ แต่คืออีกบัญชีนึงอะผมไม่รู้ว่าใคร
อ๋อไอ้นี่มันใช้ชื่อมัน
ใช้ชื่อมันครับ
อ๋อไอ้ตัวหัวโจกไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อครับ
แต่ได้ยินเสียงไก่
ได้ยินเสียงไก่
ตามเสียงไก่
ครับตามยาเสียงไก่
ตามที่ตอนที่โทรศัพท์อะนะ
ใช่ครับพอทวิตไหนเกมก็เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วคนมันตามไหวคนมันตามทัน
ใช่ครับ 2,000 กว่าคน
แล้วเปิดใหม่ก็ตามไป
ตามไปครับ เพราะว่าใจถึงครับมันกล้าโพสต์แล้วมีโปรแถมช่วงส่งท้ายปีเก่า
แปลกมันเปิดอย่างนี้มันไม่คิดจะถูกจับหรือไง
ครับ
อ๋อมันเอาไอ้นั่น
เป็นหุ่นเชิดใช่ครับ
ตัว เอาไอ้นั่นตัวซับหน้า
ใช่
ชาวบ้านในชุมชนสะท้อนว่าที่ผ่านมาเยาวชนกลุ่มนี้ได้เงินมาก็จะนำไปซื้อยาเสพติดมาเสพไม่มีใครกล้าให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เพราะเกรงกลัวกลุ่มเครือข่ายผู้ค้ายาโดยชาวบ้านก็เป็นห่วงเด็กและเยาวชนที่กำลังจะตกเป็นเหยื่อเข้าร่วมกลุ่มแต่เมื่อมีเจ้าหน้าที่เข้าไปในชุมชนครั้งนี้ชาวบ้านกลับให้ความร่วมมือและขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ซึ่งตำรวจก็กำลังขยายผลว่ามีใครอยู่เบื้องหลังเยาวชนกลุ่มนี้อีกหรือไม่ สุมนาแจวเจริญวงศ์ข่าว3มิติรายงาน